สวัสดีค่ะครูส้ม Coverแซ่บค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการต่อใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะคะในยุคสมัยนี้นะคะซึ่งถ้าใครไม่ได้ศึกษาลำดับขั้นตอนของการต่อใบขับขี่มาก่อนนะคะอาจจะทำให้เสียเวลาวันนั้นไปทั้งวันเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะและสิ่งที่จะต้องเตรียมไปนะคะในการต่อใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะคะคือหนึ่งนะคะอบรมออนไลน์ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ตอบคำถาม สาม ข้อนะคะถามว่าไม่อบรมออนไลน์ได้ไหมไปอบรมที่สำนักงานได้หรือเปล่านะคะตอบได้เลยนะคะว่าได้นะคะแต่ว่าในช่วงเนี้ยเราอยู่ในช่วงการเว้นระยะห่างนะคะต้านภัยโควิด สิบเก้า นะคะถ้าไปอบรมที่สำนักงานนะคะก็คงจะได้เป็นการจองคิวอบรมเท่านั้นนะคะซึ่งการอบรมนะคะใครที่จองปุ๊บบางรายนะคะตามที่พบเห็นนะคะอาจจะได้ไปอบรมที่สำนักงานเดือนถัดไปก็ได้ ข้อที่สองนะคะเมื่ออบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องจองคิวออนไลน์นะคะถามว่าไม่จองคิวออนไลน์ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่นะคะทางขนส่งนะคะเขาก็จะให้ สิทธิ์ของคนที่จองคิวออนไลน์ก่อนนะคะ ค่ะต่อเลยนะคะเมื่อเราอบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วจองคิวออนไลน์เรียบร้อยแล้วสิ่งที่จะต้องทำนะคะเมื่อไปต่อใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะคะก็คือ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบขับขี่นะคะ สาม นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะต้องปริ้นใบผ่านการอบรมออนไลน์นะคะเราจะถือโทรศัพท์มือถือไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็คงไม่รับแน่นอนนะคะและข้อที่สี่นะคะปริ้นใบจองคิวออนไลน์ไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการอบรมใบขับขี่ออนไลน์นะคะก็มีวิธีการเข้าไปง่ายๆนะคะโดยที่เข้าไปที่ Google Chrome นะคะแล้วก็พิมพ์แค่อบรมใบขับขี่ออนไลน์แค่นั้นเองค่ะนะคะมันก็จะขึ้นมากรมการขนส่งทางบกนะคะระบบ อบรมต่อใบอนุญาตขับรถนะคะหรือนะคะจะพิมพ์เข้าไปนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที นะคะขีดนะคะ e-learning นะคะ dot com นะคะแค่นี้เราก็เข้าไปในระบบ อบรมออนไลน์ได้แล้วค่ะ อ่าเมื่อเราพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะเจอหน้าตานะคะกรมการขนส่งทางบกนะคะระบบการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถนะคะก็จะมีตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์นะคะลงทะเบียน เข้ารับการอบรมนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการอบรมต่อใบอนุญาตขับรถนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สิบ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนะคะ ลงทะเบียนนะคะ เข้ารับการอบรมนะคะ กรอกข้อมูลนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เลขที่ใบอนุญาตขับรถนะคะ วันอนุญาตและวันสิ้นสุดใบอนุญาตขับรถนะคะ แล้วก็เลือกการอบรมนะคะ ตามใบ อนุญาตขับรถที่ประสงค์จะต่ออายุนะคะ ค่ะหลังจากเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือขั้นตอนของการอบรมนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ในระหว่างการชมวิดีโอในการอบรมเนี่ย เราจะไม่สามารถออกได้นะคะ ถ้าออกนะคะ เราถือว่าเรา อบรมการต่อใบอนุญาตขับขี่นะคะ ไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าในการอบรมหนึ่งชั่วโมงนั้นจะมีคำถามนะให้เราตอบนะคะ สามข้อนะคะ เราจะต้องชมวิดีโอนั้นจนจบเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนที่สามนะคะ เมื่อเราชมวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องยืนยันตัวตนนะคะ โดยการกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เลขใบอนุญาตขับรถนะคะ เพื่อรับผลการอบรม จากนั้นเราก็คลิกเสร็จสิ้นนะคะ ค่ะเมื่อคลิกเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการตรวจสอบผลการอบรมที่หน้าแรกของเว็บไซต์นะคะ ให้คลิกนะคะ ที่ปุ่มการตรวจสอบการอบรมนะคะ ออนไลน์นะคะ จากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็คลิกปุ่มตรวจสอบสถานะนะคะ ค่ะเมื่อเรากรอกข้อมูลการตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์นะคะ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ ผ่านการอบรมแล้วนะคะ ใบอนุญาตส่วนบุคคลนะคะ ก็จะมีข้อมูลของเรานะคะ ก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เลขใบอนุญาตขับรถ วันสิ้นอนุญาต ขับรถนะคะ วันที่เราเข้ารับการอบรม นะคะ แล้วก็วันที่เราผ่านการอบรมนะคะอ่าอย่าลืมนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปนะคะ ในการไปต่อใบอนุญาตขับขี่นะคะ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะคะ ก็มี หนึ่งนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน สอง นะคะ ใบขับขี่ สาม ปริ้นใบผ่านการอบรมออนไลน์ไปด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ เราจะจองคิวหรือไม่จองคิวก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครจองคิวก็ปริ้นใบจองคิวไปด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนการต่อใบขับขี่ที่ขนส่งนะคะ ก็จะใช้เวลานะคะในการต่อประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะอ่า หนึ่งก็คือติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อขอต่อใบขับขี่นะคะ ยื่นเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ใบขับขี่ ใบผ่านการอบรมออนไลน์นะคะ ใบจองคิวออนไลน์นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบนะคะเอกสารนะคะ แล้วก็ออกคำขอให้กับเรานะคะหลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะคะ ทดสอบการมองเห็นสีนะคะ ที่จำเป็นในการขับรถนะคะ สองก็คือทดสอบสายตาทางลึกนะคะ สาม ทดสอบสายตาทางกว้างนะคะ และสี่นะคะ ทดสอบปฏิกิริยาเท้าในการเหยียบเบรกนะคะ หลังเห็นสัญญาณไฟนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาชำระค่าธรรมเนียมนะคะ ซึ่งมีค่าธรรมเนียมใบขับขี่นะคะ รถยนต์ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะคะ ห้าร้อยห้า บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะ ถ่ายรูปพิมพ์ใบขับขี่นะคะ เป็นไงคะ ต่อใบขับขี่สมัยนี้ง่ายนิดเดียวแถมประหยัดเวลาอีกด้วยนะคะ ค่ะสำหรับครูส้ม Coverแซ่บนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ